วันนี้เราพามาดูกระบวนการในการผลิตว่าได้มาตรฐานคุณภาพ ดังนั้นอ่ะให้มั่นใจได้ว่าสิ่งที่แม่เลือกแม่เลือกมาอย่างดี
อยากเผยผิวแบบปัง อุ๊ย ไม่ต้องกลัวหรอก แค่ทานขมิ้นแอสตาช็อตฉีกซองกรอกปากง่ายนิดเดียว
วันนี้เราก็จะพามาดูรายการผลิตนะครับของขมิ้นแอสตาช็อตก่อนเข้าไปเราก็ต้องเปลี่ยนชุดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตามมาตรฐานความสะอาด
ของโรงงาน
ความปลอดภัย
ของคุณพุทธค่ะ
อ่านี่ พาภรรยามาก็ดีอย่างนี้แหละ <laughs> เชิญครับ
มาค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเยี่ยมชมโรงงานที่เราผลิตอาหารเสริมนะคะ ซึ่งเป็นอาหารเสริมตัวแรกของวิปสกิน นั่นก็คือขมิ้นแอสตาชา
ทาราดาม
ตัวนี้เนี่ยแม่ลองเองมานานแล้วตั้งแต่ก่อน
ก่อนท้อง
ก่อนท้องใช่ค่ะ
อือฮึ
แล้วพอช่วงท้องก็คือหยุดนะคะ เพราะว่าอาหารเสริมนะคุณหมอก็ไม่แนะนำที่แบบแปลกๆที่คุณหมอไม่ได้ให้กินอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
ดังนั้นก็จะมีคุณพ่อนะคะ ที่จะเป็นตัวแทนในการ test อยู่ทุกวันทุกวี่
ที่รักลองให้หน่อยที่รักลองให้หน่อยเราก็เป็นคนว่านอนสอนง่ายเนาะก็ลองมาจนถึง
ใช
วันนี้นี่ครับที่ผมถืออยู่ในมือนี่คือตัว
่
final แล้วนะครับที่เราจะเอาออกไปให้ทุกคนสำหรับใครที่รักผิวพรรณของตัวเองมากๆกล่องนี้จะช่วยคุณได้
ช่วยได้เลย แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เราพามาดูกระบวนการในการผลิตว่าได้มาตรฐานคุณภาพนะคะยังไงนะคะ
อือฮึ
มีการตรวจสอบ คิว ซี ความสะอาดก่อนที่จะไปถึงมือของผู้บริโภคเนี่ยแค่ไหนวันนี้เปิดหมดทุกอย่างเลย ยกเว้นสูตรไม่ให้ดู ยกเว้นสูตรไม่ให้ดู
เออนะฮะต้องขอห่วงสูงนิดนึงนะครับเพราะอะไรวันนี้คำถามเดียวถึงอยากพามาดูโรงงาน
เพื่อให้ทุกคนได้มั่นใจนะคะว่าสิ่งที่เราคัดสรรมาเนี่ยเราคัดสรรมาอย่างดีนะคะแล้วก็ผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานนะคะว่าทุกคนเนี่ยตรวจสอบได้
อืม
ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะสารสกัดนี่ก็คือมีตาสัญลักษณ์ให้หมดว่าเราใช้แบบว่า trademark ของตัวไหนบ้างนะคะก็คือเลือกสารสกัดมาอย่างดีนะคะ
อืม กว่าจะมาเป็นกล่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเริ่มต้นแล้วเป็นยังไงยังขั้นตอนในการทำเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ไปขึ้นยานอวกาศแล้วค่ะ
อยากมีตู้นี้เก็บไว้ที่บ้านเลย
จะเป่าเหรอ
ลมมันเย็นดีตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของโรงงานนะครับรายการผลิตเรียบร้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเราไปดูอะไรก่อนนะครับพี่
<laughs>
อ่าเป็นรายการแพ็คสินค้าลงในกล่องบรรจุภัณฑ์ครับ
เป็นรายการแพ็คสินค้าลงมาอยู่ในกล่องบรรจุภัณฑ์คุณแม่ระวังนะฮะประคองค่ะ ประคองขึ้นกี่ชั้นครับทานโทษ ชั้นเดียวครับคุณแม่สู้ๆประคองกูดคุณแม่นิดนึงนะฮะ อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่เราได้พามาเปิดให้ดูนะฮะรายการผลิตนะครับของ
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของวิปสกินนะครับวันนี้เรา
เพราะว่าเราทำอาหารเสริมตัวแรกก็เลยจะพามาเยี่ยมชมโรงงานว่าเราอะมาโรงงานที่ได้มาตรฐานแล้วก็สะอาดมากๆค่ะนี่
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูมาดูห้องนี้ก่อนนะฮะห้อง packing หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะฝากด้วยนะคะ
โอ้โห
บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เรานำซองอะครับมาตรวจสอบคุณภาพก่อนบรรจุลงกล่อง
ครับ
ครับแล้วก็จะมีการชั่งน้ำหนักและใส่ซองกันชื้น ให้ครบตามปริมาณที่บรรจุในกล่องครับ
อ่าฮะ
อ่า
ห้องนี้แอร์เย็นมากเลยอะพี่ มีการควบคุมเรื่องความชื้นแล้วก็อุณหภูมิด้วยนะครับ ห้องนี้ก็จะมีความเย็นที่มากขึ้นมานิดนึง หนาวไหมพี่ <laughs>
คือพอดีต้องเร่งมือหน่อยนะคะ เพราะว่าผลิตไม่ทัน <laughs> ผลิตไม่ทันเลยต้องแบบอ่ะชุบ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 อย่างนี้
อันนี้คือแบบแพ็คของลงไปเรียบร้อยนะครับขมิ้นแอสตราช็อตนะฮะ เรียงลงไปแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไป
ซีน
ซีล
ใช่ครับ
พลาสติกหนึ่งกล่องมีกี่ซองครับ
สิบซองค่ะ
สีสันแบบสวยงาม น่ารับประทานมากเลยฮะ อันนี้เป็นห้อง
ไปค่ะ
แพ็คลงบรรจุภัณฑ์นะครับ นี่ต้องมานั่งตบๆอย่างนี้ทุกทุกซองเลยใช่ไหมพี่
อยากหยุมอยากหยุมหัวคนคิดกล่องไหมคะมันบรรจุยากไหมคะ
อ๋อ นี่ คนคนที่อยากหยุมหัวอยู่ฝั่งแผนกนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวเปิดประตูเข้าไปดูได้ครับ
ไส้ข้างในมันต้องมีการแบบว่าดีไซน์เพื่อให้เพื่อให้ซองของขมิ้นแอสตราช็อตเนี่ยมันเรียงตัวสวยงาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บอกว่าพับยากไหมนะ
พับยากไหมครับ ไม่ยากมากแปลว่ายากมากครับทุกคน
ก็ยากอยู่
นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ คือสาเหตุที่พี่เขาต้องมานั่งพับไส้ข้างในแบบนี้นะฮะเพื่อที่ว่าพอซื้อไปปุ๊บเนี่ยนะฮะแกะออกมาปุ๊บข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นี่เรียงซองแบบนี้เป็นแบบ
ให้มีพื้นที่อย่างนี
สวยงามมี space แบบนี้เลยนะครับ
้
อันนี้คือแบบเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ก็คือพี่เขาจะต้องเสียบอันนี้เข้าไปข้างใน เพื่อที่ว่าขมิ้นแอสตราช็อตของเราเนี่ยเรียงตัวสวยๆแบบนี้นี่เห็นไหมรู้เรื่องไหมเนี่ยเราอะ
รู้เรื่องคนพับให้เองก่อนหน้านี้
หนู เป็นคนพับ อ๋อจริงป่ะ
ใช่ คือต้องพับแล้วจับเวลาว่ามันยากแค่ไหน
ไม่เชื่อครับพี่ผมขออันนี้ยังไม่พับอันหนึ่งได้ไหมฮะนี่
<laughs> ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วนะครับ
เฮ้ย ไม่ได้แล้วอะเฮ้ย ยังไงวะ เอ๊ะไม่ใช่เว้ย เฮ้ย ยากแล้วอะเดี๋ยวพัง เดี๋ยวขาดอะ
นี่นี่นี่
อ่า แล้วก็พับอันนี้ที่เป็นรอยใช่ป่ะคะ แหม
อ่านี่คุณแม่ทำได้อยู่นะ
ก็คุณแม่เป็นคนประกอบวางวัดเวลาเอง นี่แหละค่ะ แผนกพับไส้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ขอบคุณครับ ขอโทษที่ทำให้ช้าครับ สู้ๆนะครับทุกคน ฝากผลิตภัณฑ์ของน้องพุทธกับน้องจุ๋ยด้วยนะครับพี่
แม่จ๋าอย่างนี้หนูทำถูกไหม โอเค
ถ้าเมื่อไหร่มีเลขมาฝากด้วยนะครับ เมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราไปดูห้อง packing มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็พามาดูห้องที่เขาเรียกว่าห้องอบฟิล์มนะครับ ก็คือ wrap พลาสติกนั่นแหละนะครับ อบฟิล์ม wrap พลาสติกเสร็จเนี่ยนะครับ ก็เกือบจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะ
อันนี้เกือบสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือจะมีพี่เขาคอย
ครับ
คิว ซี ว่าเวลาเรา wrap shrink ได้มาตรฐานไหมนะคะ คือห้ามแบบ
ถ้าอย่างแบบ ไม่ได้มาตรฐานนี้นะครับพี่เขาก็จะคัดออกเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปใหม่ ไปใหม่
เราไม่ไม่ไม่เอาออกไปแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อันนี้มาตรฐานก็สวยงามแพ็คลงกล่องอะไรแบบนี้นะฮะ
อันนี้คือพร้อมขาย พร้อมขาย ตรงนั้นพร้อมขายแล้ว
คือห้องอบฟิล์มเนี่ยนะฮะคือเราสังเกตว่าอุณหภูมิมันจะค่อนข้างร้อนนิดนึงนะฮะมันจะอบอ้าวกว่าห้องอื่นๆเพราะว่าเวลาอบฟิล์มเนี่ยคือถ้ามันเย็นมากเกินไปฟิล์มมันจะไม่ดูดมันจะไม่ติดใช่ไหม สู้ๆนะครับพี่ขอบคุณมากครับผม ห้องอะไรนะครับพี่ขออีกที
ทดสอบซองรั่ว
ตรวจสอบคุณภาพ
ทดสอบว่าอะไรนะ
แต่เข้ามาด้านใน
น้ำหนักได้ไหมรั่วไหม
เข้ามาด้านในได้เลย
เข้ามาได้นะ
หนูอยู่นี่แหละ
โอเคอ่าฮะ
ก็คือตัวนี้จะวัดความชื้นระหว่างที่ เรามีการผสมเมื่อผสมเสร็จแล้วอะค่ะเราจะมีการวัดความชื้นเพื่อดูในเรื่องของคุณภาพว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดหรือเปล่า
อ๋อ
คือเรา
ค่ะ
อืม
ทดสอบ
กระบวนการของการบรรจุซองอะค่ะก็จะมีการชั่งน้ำหนักของการที่เราบรรจุซองว่าโอเคมันอยู่น้ำหนักในช่วงที่เรากำหนดหรือเปล่าค่ะ
อือหือ
ซึ่งใน product ของเราก็คือจะมีน้ำหนักอยู่ที่สามกรัม
อืม
ค่ะก็คือเราจะตั้งช่วงไว้ว่าน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ต้องอยู่ในช่วงสามบวกลบสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะเชิญเลยครับขมิ้นแอสตาช็อตของเรานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสามกรัม
ใช่ค่ะ
ปึ๊บ
แต่ว่าอันนี้จะมีน้ำหนักของตัวฟอยล์อยู่ด้วย
นี่ อ๋อตัวซองแอสตาช็อตจริงๆแล้วที่เป็นผงนี่ก็คือประมาณสามกรัม
ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับทุกคนวันนี้เราพามาดู ทุกๆขั้นตอนนะครับในการผลิตขมิ้นแอสตาช็อตเลยนะครับ มีการ คิว ซี อย่างดี คุณแม่ทำงานสบายมากนะฮะถ้ารั่วมันจะจมป่ะพี่ไม่จม
ไม่ค่ะไม่จมค่ะ
อ่านี่คือไม่รั่ว
แต่ว่า
แค่ฟองอากาศ
แต่ว่าตัวมันจะไม่มีลมแล้ว ถ้ามันรั่วตรงนี้ก็คือจะแบน
อ๋อจะแบนรีบไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะแบนรีบไปเลย
โชว์ให้ดูเลยนะครับว่าออกมาแล้วยังเป็นแบบเป็นผงๆ โอ้ แห้งสนิทเลยครับผม เฉียบ คุณแม่ชอบใจ ขอบคุณนะครับพี่ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
อืม
สบายใจแล้วสบายใจแล้วครับทุกคนครับเราได้ทำการมา
เปียก
ดูให้ทุกคนแล้วนะฮะขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ หลังจากที่ไปเดินเยี่ยมชมรายการผลิตขมิ้นแอสตาช็อตมาแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ห้องแลบเนาะ
เป็นห้องแลบจำลอง
ห้องนี้นี่คือเอาไว้ทำอะไรบ้างครับพี่
อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราใช้ในการควบคุมคุณภาพค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือจะเป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งที่การ
เอามาโชว์ให้ดูแต่ว่าในห้องแลบจริงเราจะไม่ได้ใช้อันนี้
ใช่
เราจะแบบเหมือนปิดกั้นเลยไงใช่
ในห้องหนึ่ง
อันนี้นะคะอันนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นขมิ้นที่อยู่ในสูตรของเราค่ะ
อันนี้ของสูตรเรา
อ๋อทำไมมันต้องเขย่าตลอดเวลาพี่
อ๋อ
ก็คือถ้าเป็นเครื่องนี้นะคะก็คือชื่อเครื่องมันจะชื่อว่า Orbital Shaker ค่ะสมมติว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์แบบชงดื่มค่ะ
พวกชงดื่ม อ่า
ครับ
ก็คือเราจะมีการควบคุมคุณภาพในส่วนของเรื่องของการละลายอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ของเราขมิ้นแอสตราช็อตของเราเป็นแบบเหมือนกรอก
เป็นแบบ
เป็นกรอกปากชนิดผง แต่ว่าอีกหน่อยเรามีแน่นอนที่เราต้องใช้เครื่องมือนี้
อื
แอบบอกไว้
มจริงๆแล้วต้องมีน้ำไหม
ไม่ต้องมี
ก็คือกรอกไปได้เลยเนาะปกติคือถ้า
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือกินน้ำตามก็ดีไง เพราะว่ามันก็จะได้ไม่ต้องแบบฝืดคอคือจริงๆต้องบอกว่าวิธีการทานอันเนี้ยสามารถทำได้เป็นแบบช็อตที่เป็นช็อตผสมน้ำด้วยนะ
ถ้า โดนเนาะ ได้ช่วยเรื่องอะไรบ้างย้ำกันอีกทีหนึ่ง
เอ่อช่วยในเรื่องของผิวพรรณ
ผิวพรรณ
ใช่แน่นอน เพราะว่ามีตัวที่เรียกได้ว่าชื่อชื่อ trademark นะ Dermoval ซึ่งตัวเนี้ยจะมีเหมือนพวกผลไม้ต่างๆ
อืม
อะไรต่างๆ ที่เขาคิดค้นสูตรแล้วได้ trademark เนี่ย
อืม
มาในช่วยของการเรื่องบำรุงผิวขมิ้นที่เราอะภูมิใจเสนอมาก เพราะว่าขมิ้น Rose Cream ขมิ้น Rose Gold เนี่ยมันทำให้เราอะได้รู้จักขมิ้นมากขึ้น
อ่า
สามารถช่วยในเรื่องของถ้าเราทานเนี่ยมันช่วยในเรื่องของระบบภายในของเราลำไส้ท้องเทิง ซึ่งมันมีงานวิจัยออกมาแต่แบบหลาย ๆ คนก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้นะคะดังนั้นมันก็จะมีขมิ้นที่สามารถที่เอามาทาหน้าได้ด้วย
ครับ
กินก็ดีทาหน้าก็ได้บำรุงผิวได้หลากหลายวิธี และก็อีกอันหนึ่งก็คือ astaxanthin ก็คือสาหร่ายสีแดงเป็นราชินีของสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
แล้วก็ยังมีส้มสีเลือดซึ่งถือว่าเป็นราชินีของ
เยอะมาก
ส้ม
ผมดูส่วนผสมข้างหลังเยอะมากเลยนะ
ที่มี ซึ่งมันมีวิตามินซีที่มากกว่าส้มชนิดอื่นๆนะคะแล้วก็ยังมีรสชาติที่เป็นแบบเสาวรส
อ่าฮะ
แล้วเสาวรสก็มีประโยชน์นะคะ
อืม
ดังนั้นก็จะมีแบบเหมือนรสชาติของเสาวรสด้วย และที่สำคัญเป็นอันแรกเลยนะคะ ที่บำรุงผิวแล้วเราใส่โปรไบโอติกไปด้วย เพราะเรานะคะ เชื่อว่าจุลินทรีย์ดีที่เข้าไปอยู่ในลำไส้เนี่ยจะทำให้ทุกอย่างในลำไส้ของเราเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดี ถ้าลำไส้เราหรือกระเพาะของเราเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดี ก็จะสามารถดูดซึมสารสกัดที่บำรุงผิวไปด้วยในตัว คือเป็นความแบบสวยงามจากภายในสู่ภายนอกแบบองค์รวม ก่อนหน้านี้คนแบบอาจจะกลัวความแบบผงขมิ้น แต่พอกินจริงๆแล้วอร่อยมาก ที่แม่รู้เพราะว่าแม่ทดสอบก่อนที่แม่จะตั้งครรภ์แต่พอแม่ตั้งครรภ์แม่ก็หยุด
โอเค ใครควรที่จะต้องทานขมิ้นแอสตาช็อตบ้าง
คนที่อยากจะมีผิวที่สุขภาพดี คนที่อยากจะสวยจากภายในสู่ภายนอก คนที่อยากจะมีสุขภาพดีแบบองค์รวมนะคะเพราะว่ามีพีเอ้ยมีโปรไบโอติกทำไมอะหมูเขารายละเอียดเขาเยอะหมูขำเขาได้ไงอะ
ครับเกี่ยง
<laughs> ก็มีตรงเนี้ยนี่มันคือ trademark ที่เราได้ได้มาจากต่างประเทศซึ่งเขามีการวิจัยทุกอย่างรองรับมาหมดแล้ว
อ่าฮะ
ดังนั้นอ่ะให้มั่นใจได้ว่าสิ่งที่แม่เลือกแม่เลือกมาอย่างดีนะคะ
อืมเราควรจะต้องกินต่อเนื่องยังไง
ก็กินได้ตลอดมัน
กินได้ตลอดเลย
คืออาหารเสริมอะหมูแล้ว
ไม่เอาแต่ไม่รู้ไงไม่ต้องดุก็ได้
อ๋อโอเค <laughs> ไม่ได้ดูอะไร อาหารเสริมสามารถเสริมกับอาหารที่เราทานไม่เพียงพอต่อวัน
อ่าฮะ
บางวันหมูกินไหมผลไม้อะ
อ่า กิน
บางวัน
ไม่กิน
เออ
อ่านี่ฉีกนี่คือแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะคือเทง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ อืม เหมือนกินขนมอ่ะอืม
รสชาติกินง่าย เพราะว่าเนื่องจากมีผลไม้แล้วก็รสที่เราเลือกเนี่ยเป็นเสาวรสไง
แต่ถ้าจะให้ง่ายเลยนะก็คือผสมน้ำนิดนึงก็ได้อ่ะคุณแม่ครับฝากหน่อย
ถ้าแบบทุกคนแบบสนใจ นะคะแล้วก็เหมือนมีปัญหาผิวด้านนี้อยู่แล้ว อยากให้ลองก่อนไม่ต้องมาเชื่ออะไรจุ๋ยเลย ไม่ต้องเชื่อสักอย่างเดียวต้องลอง
ครับ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ
พรีเซนเตอร์เขาสวยด้วยนะ
น้องฟ้าคือตัวแทนของเหมือนผู้หญิงที่ต้องสวยทั้งเรือนร่าง
ครับ
ดังนั้นอ่ะโอเค เรื่องของการทาครีมเราทาที่ใบหน้าอย่างเดียวมันไม่พอไง
อือฮึ
เราก็ต้องสวยทั้งแบบว่าเรือนร่างนะก็ต้องเป็นการกินเข้าไปด้วยเพื่อสวยจากภายในสู่ภายนอก
เราสามารถซื้อได้ผ่านช่องทางไหนบ้างจ๊ะ
เอ่อ ไลน์ at vipskin นะคะ at vivskn นี่สอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ
เดี๋ยวขึ้นให้
แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศที่มีบัตรตัวแทนจุ๋ยอยากให้ซื้อผ่านตัวแทนจุ๋ยอยากกระจายรายได้ กระจายการทำงานนะคะ ทุกๆอย่างอาชีพให้กับตัวแทน ซื้อกับเขาเนี่ยก็จะได้ของที่มีคุณภาพเช่นเดียวกันค่ะ อยากให้ดูฉลากค่ะ ให้น้องยีทมาดูใกล้ๆนะคะ นี่ แอล จี จี นี่คือสัญลักษณ์ของการใส่โปรไบโอติกเข้าไป Red Orange Complex เนี่ยค่ะก็คือส้มสีเลือด คุณสมบัติของเขาเนี่ยมีเหมือนช่วยในเรื่องของการกันแดดได้ด้วย และมีวิตามินซีสูงนะคะ เคอร์คูเจนแบรนด์วิปสกินเป็นแบรนด์แรกที่นำเข้านะคะ เทคโนโลยีนี้มาเลยนะคะ เอาขมิ้นมาใส่นะคะ แล้วก็คือใช้คำว่าเคอร์คูเจนนะคะ แล้วก็ Asta Real นะคะ ก็คือ trademark ของ astaxanthin ก็คือสาหร่ายสีแดงนี่มีให้หมดเลย แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ sugar free ด้วยนะคะ ก็คือไม่มีน้ำตาลนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงๆ อันนี้ส่งตรวจที่แลบแล้วเรียบร้อย ถึงกล้ามาใส่อย่างนี้นะคะ นี่คือทั้งหมดของสิ่งที่เราภูมิใจนำเสนอขมิ้นแอสตาช็อต จะบอกว่าอันนี้เป็นการทดสอบว่าสีของขมิ้นแอสตาช็อตเป็นสีอะไร อันนี้นะคะเป็นสีธรรมชาติของสารสกัดนะคะ เราไม่ได้ใส่สีผสมอาหารเลย ถ้าโดนน้ำแล้วเป็นสีแดง มันใช่ขมิ้นหรอ ใช่ค่ะ มันมีส่วนผสมของขมิ้นนะ แล้วก็มีส่วนผสมของสาหร่ายสีแดงด้วยนะคะ การผสมออกมาแล้วมันจะกลายออกมาเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นการยืนยันว่าเราใส่สาหร่ายสีแดง เพราะว่าเขาจะมีเม็ดสีแดงๆเนี่ยค่ะ เป็นค่อยๆค่อยๆแตกตัวแตกตัวนะคะ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราใส่แอสตาเซนทินจริงๆนะคะ
อ่ะใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมลองด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะครับสำหรับ ขมิ้นแอสตาช็อตของเรานะครับครับ
ขอฟังหน่อยได้ไหมคะคุณพ่อ
ครับผมเจอเลยฮะ
คืองานผิวมันเป็นอะไรที่เราเห็นเลยทันทีอย่างเงี้ย คุณพ่อหน้าใสจังเลยอย่างเงี้ย เหมือนว่าเดี๋ยวพี่ๆเขาจะผิดหวังไง เราก็ต้องดูแลตัวเองทุกอย่างนะ
ใช่
ดังนั้นอะไรที่มันดีกับตัวเองก็ดูแลตัวเองเถอะค่ะ ประมาณนั้นค่ะ จบ เข้าใจไหม
วันนี้บังเอิญว่าเรามาเยี่ยมชมโรงงานรายการผลิต
โรงงานแล้ว แล้วพี่เขาอยู่ที่โรงงานนี้พอดี
คือ
แล้วใช้วิปสกินจริงๆพอดีก็ถามว่าพี่ซื้อกล่องเดียวหรือเปล่า
อ่าฮะ
แล้วก็ส่งมาทีเดียวแล้วก็ได้เลยหรือเปล่า แล้ว
ก็อยากรู้เหมือนกันพี่งวดสิบหกสิงหาใช่ป่ะอ่ะคุณพี่เชิญเลยครับผมมาคุยหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่เป็นคนแรกที่เรานอกจากเราจะจับแจกทองแล้วเรายังต้องเอาทองมาให้พี่อีกผมว่าเอ่อทองที่พี่ใส่อยู่นี่คือ ใหญ่กว่าที่ผมให้อีกนะผมเป็นคนอ่านชื่อพี่ใช่ไหมตอนนั้นพี่ดูไลฟ์อยู่ปะ
ใช่ค่ะ คือตอนแรกไม่ได้ดูเลยค่ะ ไม่ไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีการแบบได้รางวัล
อ่าฮะ
เพราะว่าแค่สแกนดูว่าของแท้หรือเปล่า
อ๋อแค่นั้นเองเหรอ
ครับ
แล้วก็สะสมแต้ม
ส่งมากี่อันครับพี่
ก็หกหกชิ้นที่เราซื้อไปก็คือสแกนเลยทีเดียว
แสดงว่าแสดงว่านี่คือเพิ่งซื้อล็อตแรกแสดงว่าล็อตเนี้ยก็ยังไม่ได้หมดเลย
สแกนหมดเลยหกชิ้น โห วันนี้นะครับทองคำหนึ่งบาทนะครับจากวิปสกินขุดแหลกแจกทองเป็นล้านครั้งที่สองเดี๋ยวจะหาว่าเราขี้โม้นะครับนี่คือทองคำหนักหนึ่งบาทนะครับนี่ มาไปเลยเย้